กิตติคุณของพระเยซูคริสต์เรียบเรียงโดยมัทธิว มัทธิวบทที่1หนังสือลำดับพงของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดผู้สืบตระกูลมาจากอับราฮัม อับราฮัมมีบุตรชื่ออิสอัค อิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ ยาโคบมีบุตรชื่อยูดาห์และพี่น้องของเขา ยูดาห์มีบุตรชื่อเปเรสกับเสราซึ่งเกิดจากนางทามา เปเรสมีบุตรชื่อเฮสโรน เฮสโรนมีบุตรชื่อราม รามมีบุตรชื่ออามีนาดับ อามีนาดับมีบุตรชื่อนาโชน นาโชนมีบุตรชื่อซาลโมน ซาลโมนมีบุตรชื่อโบอาสซึ่งเกิดจากนางราหับ โบอาสมีบุตรชื่อโอเบดซึ่งเกิดจากนางรูธ โอเบดมีบุตรชื่อเจสซี เจสซีมีบุตรชื่อดาวิดผู้เป็นกษัตริย์ ดาวิดมีบุตรชื่อซาโลมอน เกิดจากนางซึ่งแต่ก่อนเป็นภรรยาของอุริยา ซาโลมอนมีบุตรชื่อเรโหโบอัม เรโหโบอัมมีบุตรชื่ออาบียา อาบียามีบุตรชื่ออาสา อาสามีบุตรชื่อเยโฮชาฟัต เยโฮชาฟัตมีบุตรชื่อโยรัม โยรัมมีบุตรชื่ออุสซียา อุสซียามีบุตรชื่อโยธาม โยธามมีบุตรชื่ออาหัส อาหัสมีบุตรชื่อเฮเซคียา เฮเซคียามีบุตรชื่อมนัสเส มนัสเสมีบุตรชื่ออาโมน อาโมนมีบุตรชื่อโยสิยา โยสิยามีบุตรชื่อเยโคนียา และพี่น้องของเขา เกิดเมื่อคราวต้องถูกกวาดไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน หลังจากถูกกวาดไปที่กรุงบาบิโลนแล้ว เยโคนียาก็มีบุตรชื่อเชอัลทิเอล เชอัลทิเอลมีบุตรชื่อเสรุบบาเบล เสรุบบาเบลมีบุตรชื่ออาบิยุท อาบิยุทมีบุตรชื่อเอลียาคิม เอลียาคิมมีบุตรชื่ออาซอ อาซอมีบุตรชื่อสาโดก สาโดกมีบุตรชื่ออาคิม อาคิมมีบุตรชื่อเอลีอูด เอลีอูดมีบุตรชื่อเอเลอาซา เอเลอาซามีบุตรชื่อมัทธาน มัทธานมีบุตรชื่อยาโคบ ยาโคบมีบุตรชื่อโยเซฟ ผู้เป็นสามีของนางมารี พระเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ก็ประสูติมาจากนางมารีนี้ ดังนั้นตั้งแต่อับราฮัมลงมาจนถึงดาวิดมี14ชั่วคน และนับตั้งแต่ดาวิดลงมาจนถึงคราวถูกกวาดไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนมี14ชั่วคน และนับตั้งแต่คราวถูกกวาดไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนจนถึงพระคริสต์มี14ชั่วคน เรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้น เดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้ว ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกัน ก็ปรากฏว่ามารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โยเซฟคู่มั่นของเธอเป็นคนชอบธรรม ไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอ ต้องการจะถอนมั่นเสียลับๆ เมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่ ก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า หมายถึงพระเจ้า มาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่า
โยเซฟบุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอ เป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะให้พระกำเนิดบุตรชาย แล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา
ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า
นี่แน่ หญิงพรหมจารีคนหนึ่ง จะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา
เมื่อโยเซฟตื่นขึ้น ก็ทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้น คือได้รับมารีมาเป็นภรรยา แต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเธอ จนกว่าให้พระกำเนิดบุตรชายแล้ว และโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู